ไม่ตายคะ เพราะว่าอดีตชาตินานนับอสงไขยสี่อสงไขยกับอีกแสนกับไรมหากัปเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ไม่เคยเบียดเบียนใครเลย ดังนั้นจะอดน้ำอดข้าวขนาดไหนก็ตาม พระวรกายของท่านไม่ได้สร้างกรรมมาในเรื่องนั้น ก็จะไม่ตายเพราะการอดอาหารอย่างนั้นแน่นอนนะคะ นี่ก็คือเป็นความพิเศษของพระมหาบุรุษท่านนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้จากการบำเพ็ญสมณธรรมหรือการ อดข้าวในครั้งนี้ก็คือความเสียสละความอดทน อดกลั้น แล้วก็สมาธินะคะ แล้วก็การบำเพ็ญตนนะคะเพื่อการพ้นทุกข์หรือสละเป็นสละตาย ดังนั้นเราจึงเห็นว่าชีวิตของพระพุทธเจ้าเนี่ย เสียสละกับมนุษย์โลกอย่างมากมายมหาศาลเหลือเกินกว่าที่ท่านจะมาตรัสรู้ แต่เวลาท่านนั่งสมาธิถึง6 ปีแล้ว กลับกลายเป็นว่าบรรลุหรือไม่บรรลุคะ บรรลุหรือไม่บรรลุอยู่ในถ้ำ ไม่บรรลุเลย และพระองค์ก็เลยทรง ลุกขึ้นมาจากถ้ำแล้วเดินออกมาต้องเต็งต้องเต็งต้องเต็งเดินออกมา แล้วเวลาท่านเดินออกมาเสร็จแล้วปรากฏว่าท่านไปที่ข้างฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เนรัญชรานติ แล้วท่านก็ไปเป็นลมอยู่ข้างแม่น้ำเนรัญชราไปเป็นลมอยู่ในนั้นนะ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเลี้ยงแพะมา ผู้หญิงอินเดียเขาจะเลี้ยงแพะเอะแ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 อะเขาจะตามเลี้ยงแพะมา เมื่อมาเห็นพระสมณะโคดมปุ๊บก็รู้ทันทีว่าเป็นนักบวชเขาก็เลยได้กรอกนมนะกรอกนมวัวนั้นให้องค์สมณะโคดมได้ดื่ม หลังจากที่ท่านได้ดื่มนมวัวนั้นเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บร่างกายของท่านก็เริ่มได้สารอาหาร และท่านก็มีแรงขึ้นมา แล้วท่านก็เลยลงไปในน้ำและนั่งสมาธิอยู่ในน้ำประมาณ4 ชั่วโมงนั่งอยู่ในน้ำแช่อยู่ในน้ำนั่นแหละ จนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผ่อนคลายแล้วนะคะ จนรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายแล้วมีพละกำลังแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วท่านก็เลยเดินผ่านชุมชนนางสุชาดา บ้านของแม่นางสุชาดาเป็นมหาเศรษฐีได้สามีระดับรวยเป็น 40 โกฏินะคะ นางสุชาดาเป็นผู้หญิงที่สวยมาก และก็รวยมากเดินผ่านชุมชนนี้ไปทางทิศตะวันตก และก็ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไทร ไปนั่งสมาธิอยู่นั่นแหละใต้ต้นไทรแล้วทีนี้วันดีคืนดีนางสุชาดาก็เลยจะไปแก้บน เพราะนางสุชาดาเคยไปบนใต้ต้นไทรว่า ขอให้ได้สามีรวย และขอให้ได้ลูกกับเศรษฐีคนนี้เนี่ย คนแรกขอให้เป็นผู้ชาย แล้วนางก็ได้ออกลูกมาเป็นผู้ชายสมปรารถนา แล้วก็ได้แต่งงานกับอภิมหาเศรษฐีจริง ๆ นางก็เลยได้ทำข้าวมัทุปายาส 49 ก้อน ใส่ถาดทองคำนั้น เอาไปแก้บนที่ใต้ต้นไทร พอเราเดินไปใต้ต้นไทรปรากฏว่าไปเจอพระสมณโคดมกำลังนั่งสมาธิอยู่กำลังเข้าสมาธิแบบแนบแน่นเลยกำลังเข้าสมาธิฉัพพรรณรังสีก็เปล่งประกายออกมางดงามสวยงามเหลือเกินเห็นแล้วก็มีความนึกคิดว่าอุ้ยสงสัยเป็นเทวดามานั่งอยู่ใต้ต้นไทรแน่ๆเลยรู้ว่าเราจะมาแก้บนแล้วสงสัยเทวดามาแปลงกายเป็นนักพรตนักบวชก็เลยได้เอาข้าวมัทุปายาสนั้นไปถวายท่านนะคะหลังจากที่ถวายหลังจากที่สมณโคดมได้รับถาดทองคำกับข้าวมัทุปายาสแล้วท่านก็ทรงเสวยพระกยาหารนั้นนะคะทรงเสวยทรง รับประทานปกติเมื่อรับประทานได้หมดเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ได้เดินไปที่แม่น้ำเนรัญชราและท่านก็ได้เสี่ยงทายต่อพระนางคงคาว่าท่านจะบรรลุเป็นพระ อรหันต์ไหมถ้าท่านบรรลุขอให้ถาดนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปให้ท่านได้เห็นเป็นอัศจรรย์ ปรากฏว่าสิ้นสุดคำอธิษฐานแล้วถาดทองคำที่กำลังลอยไปตามแม่น้ำนั้นก็ทวนกระแสขึ้นมาประมาณ1 กิโลแล้วก็จมลงไปอยู่เมืองบาดาลนะคะองค์กาลนาคราชก็ได้นำถาดทองคำนี้ไปรักษาไว้ในที่เมืองบาดาลโดยพญานาคนะคะกาลนาคราชนะคะที่อยู่ใต้แม่น้ำเนรัญชรานตินะคะหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าลอยถาดเสร็จแล้วก็ทรงแสวงหาสถานที่นั่งสมาธิด้วยอำนาจของสมาธิของพระองค์การไปนั่งสมาธิอยู่ที่ไหนเนี่ยจะต้องได้รับการเล็งญาณจากสมาธิระดับสูงแล้วว่าท่านจะต้องไปนั่งตรงไหนสุดท้ายก็ต้องข้ามแม่น้ำเนรัญชรามา1 กิโลเพื่อที่จะเดินข้ามฝั่งของแม่น้ำเนรัญชรานั้นไปแล้วไปเห็นต้นโพใหญ่มากเลยแล้วท่านก็เดินสำรวจอยู่แถวนั้นบริเวณนั้นว่าอ้าวต้นโพนี่แหละเป็นที่เงียบสงบแล้วก็ใกล้แม่น้ำเหมาะแก่การทำสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่านแล้วหลังจากนั้นท่านก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานในการนั่งสมาธิโดยการตั้งสัตยาธิษฐานมโนปณิธานว่า หลังจากที่ท่านนั่งสมาธิลงไปนี้นะแม้แต่ว่าเลือดเนื้อของท่านจะหายไปหมดทั้งร่างกายแม้แต่ท่านจะตายลงไปก็ตาม